โอ้โหโทรศัพท์ตกน้ำตายเลยจานชู
โอ้ จานชูหาอาหารเย็นครับ หมานแท้
เผาขาดเผาขาด
<laughs> มาดูมาดูว่าจานชูหมานไม่หมานครับนี่โอ้
โอเคครับสำหรับช่องอินดี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ
<laughs> ก็ สวัสดีทุกท่านครับผมนำพาทุกท่านเข้าสู่ช่องล็อกกี้อินดี้สายจวดครับ ครับของทีมงานโทรหนึ่งครับผม
วันนี้
มาดูว่าทีมงานโทรหนึ่งเราทำอะไรกัน
ล็อกกี้อินดี้ได้แชมป์ครับวันนี้
จอดครับได้แชมป์ได้แชมป์จมครับได้แชมป์จม มาดูพี่เก่งทำอะไร ซักผ้าบ่
ไม่ทำเบียร์
<laughs> ทำเหี้ย
กำลังทำเบียร์ใช่ไหมหมักเบียร์
น้ำมัน คนอาบน้ำมันเครื่องเป็นอย่างนี้แหละครับเอาตุ๊ตุ๊ตุ๊กินแล้วกินแล้ว เฮ้ยต้อมต้อม เฮ้ย
มันกัดกระพลนี่
โอ้ยตายแล้ว
โอ้
ต้อมต้อมไอตัวนั้นมันจะตกน้ำได้นะ
ช้างดาวนอกจากลองลองลองแหนบรถได้แล้วนี่ยังตกปลาได้อีก ช้างดาว
จานชูหาอาหารเย็นครับ กับข้าวเย็นเราวันนี้เมนู ต้มยำ
แต่รู้แต่ว่าเอาไว้แล้วประมาณสี่ร้อยห้าสิบบาท
ครับ วันนี้จานโอก็ รอบบ่ายก็เอาน้ำมันมาส่งครับ เกือบผมไม่รอดครับถ้าจานโอไม่มานี่ผมไม่มีน้ำมันวิ่งแน่นอนเลย
คงก็ปัดใส่เลย
เอากินแล้วกินแล้วกินแล้ว
ก็เรามันไปไหนผมพี่ก็ต้องไปหามาแล้วถึงบ้าน
ตอนที่มันตอดแล้วเรากระตุกเลยได้ไหม
ต้องร้อยมันจมไปแป๊บ
เหรอ
นั่นแหละมัด
เนี่ยติดแล้วอย่างเงี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คนจะได้นั่งสบาย
เน่ลีลาเยอะ
เด้ได้แล้วเว้ยได้อุ้ยตัวใหญ่เว้ยตัวใหญ่ โอ้ย อู้ตัวใหญ่ อู้จันชู หลุดอุ้ยตัวใหญ่เนี่ย
ยังใหญ่เลยเมื่อกี้
โอ้กองเชียร์ก็เอาใจช่วยนะ <laughs> อืม ครับก็รอเป่ากองกันครับนี่จอด เรียงคิวเป่ากรอง ดีหน่อยแต่ฮีโน่ไม่ต้องยกหัว อีซูนี่ต้องยกหัวเป่า ตอนนี้ทอทงก็เอาน้ำไปใส่ปลาครับ วันนี้พี่เก่งก็วันนี้พี่เก่งจะนอนกับพวกเราอีกหนึ่งคืนนะครับ วันนี้น่าจะจอดนอนกันตรงนี้หมดแหละ คงจะไม่มีใครวิ่งแล้วนะวันนี้
ไม่รู้ว่าใครไม่นอนผมนอนอ่ะ
<laughs> เออ ผมก็จะจอดตรงนี้แหละครับผมก็จะจอดนอนตรงเนี้ยเพราะกลางคืนเขาก็มากรีดยางอยู่แล้ว
แต่ว่าผมสิไปหาหม่องโล่งๆนอนเด้
อืม
เพราะว่ามันถ้าจอดอยู่แออัดกันมันรถมันบ่เข้า
อ๋อกระจอดเลี่ยงกันคือเก่าเขานี่อู้
โอ้ตัวใหญ่เลย
ชุบชุบชุบอู
ตัวใหญ่เลย้ว่ะ
ย เฮ้ยโอ้โหเกือบไม่ได้กิน <laughs> โอ้ ขึ้นถึงฝั่งพอดีเลยอ่ะ เอ้ย เฮ้ยหลบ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 หน่อยหลบหน่อย นี่นี่นี่ชูชูเอาอยู่ท้ายรถนี่ไม่มีใครเห็น เติมน้ำมันแมคโครป่ะ
ไปเอากับข้าวไป
อ๋อเดี๋ยววิ่งเข้าไปเอาข้าวที่บ้านอีก
อู้สายสิบหก
อ๋อสั่งไว้ใช่ไหม
ไม่สั่งก็ไปเอาอยู่นี่
ไปไหนเนี่ยจัน
อืม
ฮัลโหลไปไหน
ไปเอากับข้าว ปั่นน้ำมันใส่รถแมคโคร
แล้วแล้วไปจันโอได้
อะไรบอกเขาแล้วบอยเดี๋ยวพรุ่งนี้คนละพันเดี๋ยวไปหาถัง
ฮะ
น้ำมัน
แกบอกแล้วเหรอ
ผมมาห้าร้อยไง
เอามาให้พรุ่งนี้ใช่ไหมคนละพัน
ผมต้องไปนอนบ้านไงเช้าต้องซื้อน้ำมัน
เอาแล้วไอ้เขาไม่เขาไม่ได้กลับมาวันนี้
เขายังไม่ไปเลยเขาจะไปกรุงเทพยังไม่ไปเลย
ก็รู้อยู่แบบ
ไปก็จะถึงที่เอ้ย
เครื่อง ไม่ใช่เครื่องออกแสดงว่าขึ้นเครื่องออกตีสี่ ถ้างั้นอะ เช็คอินประมาณ เช็คอินประมาณตีสอง เช็คอินตีสองเครื่องออกตีสี่
กว่า กว่าเขาจะมาผมก็รู้ผมต้องแวะ
ใช่
เอา
ก็แวะ
คิดดูแม่แต่เมื่อนั้นไม่ได้
ก็
มือเดี๋ยวผมไปสวีเดนไหม
อาจจะแวะไปดูแมคโครก็ได้
ปีที่แล้วไหม
อ่า
เช็คอินตั้งแต่สามทุ่มอ่ะมันเครื่องออกพุ่นออกตีสี่
เออส่วนมากมันแบบนั้นแหละ
นั่งถ่ายยังวิ่นแล้วนั่งถ่ายโอ้ยว่ะ
มันรั่วตรงไหนปะ ไอ้ชูมันมีรั่วไหมตรงคอมันอ่ะ สามเมตรพอนะ
เอาแค่
สามรอบพอสามรอบพอทำทั้งวันไม่สตาร์ทเครื่องก็หมดไปแล้วสามรอบ
<laughs> อันนี้จานชูก็เอ้ยจานโอก็เดินน้ำมันครับพรุ่งนี้เช้า
พอแล้วไม่ต้องเพราะว่าตอนนั้นมันรั่วไงตรงคอมันรั่ว
พรุ่งนี้เช้าก็ให้อีก จานโอก็ให้อีกคนละพัน
นี่พรุ่งนี้
เออแล้วไอ้ ได้มาวิ่งไหมเนี่ย
พรุ่งนี้ผมก็ต้องวิ่งน้ำมันอยู่นี่แหละทั้งวัน
เหรอ
โอ้ยห้าคันก็พอแล้ว
ผู้ผู้จัดการนี่
ก็รู้ จัดการทุกอย่างไง
รถแรง รถไม่แรงอยู่นั่นรถคนแก่
เอานี่ไงเบ็ดตัวนึงไม่เอาไปตวัดอ่ะ
ใส่ผมเอามาจากหลังเฉลยเนี่ย
เหรอ นี่ไงเอาไปตกนี่ โยนโยนลงไปติดปากเลยใช่ไหม นะครับตอนนี้ก็เติมน้ำมันแมคโครไว้ครับ ทางนี้ก็ซักผ้า น้ำก็ใส น้ำ
ปากห้อย ถึงจะเต็มอ่ะ
ก็ราวตากผ้าก็มีให้ตากเรียบร้อยนะครับ
มันผมมานั่นอ่ะโอ้
อันนี้พี่เก่ง
ตอนออกจากถังไอ้นั่นอ่ะ ดูนะโอ้ ปากห้อยเลยผม
เครื่องดื่มหมดยังครับพี่ ในถังไม่เหลือเลย
สองร้อยผมว่าหน่อย
ก็พอดีอ่ะเดี๋ยวจานโอออกไปเดี๋ยวค่อยซื้อเข้ามา
โอ้ดูปากห้อยเลย
ดูบอยก็ดูของด้วยขาดอะไร
นี่ก็เป่ากองกันครับยามเย็นครับหลังจากเลิกงานครับผม เดี๋ยว จะฮะ ในถังไม่มีอะไร ซื้อน้ำแข็งด้วย น้ำแข็งจะหมด ซื้อน้ำแข็ง ซื้อน้ำแข็งมาเติมสักยี่สิบ เดี๋ยวจะเป่ากองครับ เจ้าอาร์มเป่าเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ถึงคิวผมเป่าแล้วนะครับ บรรยากาศ การทำงานของทีมงานโทรหนึ่งครับผม เอ่อเดี๋ยวเป่าไอ้นี่ก่อนเป่าห้องเครื่องก่อนครับไม่ไหว ห้องเครื่องสกปรกมาก เอา ปิดลมอีก ฮะ โอ้กอง ดูฝุ่นฝุ่นดูฝุ่นแล้วกันว่า ขนาดไหน หน้ารถที่แทบจะ มองลำบากครับ โอ้ยดูพี่น้อง หลังจากเป่า กองเสร็จก็ต้องมาเป่า ไอ้นี่รถอีก เอ้าแต่มันจะหลุดด้วยมัน ปากแต่คายแล้ว โอ้เกือบเบิ้งตัวนี้ เออ โอ้ตายตายตาย ดูดูดูพี่น้องเบิ้งเอาเด้อพุ่น ฝุ่นครับ ว้า เรียบร้อยครับ เป่าฝุ่นเรียบร้อย โอ้ ใครเป่าไหม พงเป่าอ่ะ ต่อไปก็ถอดธงจะเป่าครับอันนี้จะทำอะไรนี่ เอาสามขามาตั้งไว้งั้น โอ้เซ็ตเซ็ตถู